ครับสวัสดีครับ สวัสดี FC เขยอุบลคนมักม่วนทุกท่านนะครับ วันนี้เรามีเกมนะครับ ที่หาดูยากที่สุดในโจกโลกฟ้าของประเทศไทยนะครับ วันนี้เราเป็นเกมมันๆฮาๆนะครับ กินวิบากนะครับ โหดมันฮาครับนำแสดงโดยนี่ไอ้อ้วนครับ ไอ้อ้วนน้องปัญญากรทัพพิมพ์นะครับ แล้วก็น้องบักลาไอดีนะครับ ส่วนคนที่สามก็คือผมนี่แหละครับนะครับ เราจะมีแข่งขันด้วยกันอยู่สามด่านนะครับ ด่านแรกก็คือ ล้างหน้านะครับ ด่านที่สองเป่าแป้งนะครับ เป่าแป้งแล้วก็มากินแตงโมนะครับ กินแตงโมแล้วก็มาดื่มน้ำนะครับ กินหนมด้วยนะครับ มาดื่มน้ำและสุดท้ายนะครับ เรียกว่าด่านที่สี่ก็ได้นะครับ นี่นะครับ มาถอดลูกโป่งแล้วก็เป่านะครับ เป่าอย่างไรก็ได้นะครับ ให้มันแตกนะครับ แตกแล้วคนนั้นจะได้รับรางวัล100 บาทนะครับ จากเขยอุบลนะครับ ใครชนะนะครับ โอเคนะครับ อ้าวพร้อมพร้อมหรือยังพร้อมหรือยังอ้าวพร้อมแล้วครับ
เริ่ม
หลับตาดิดิหลับตา
เราจะกินอะไรก่อนวะบักวันมึงเห็นไหมถุยถุย
น้องเพิ่นแปลก็บ่มีเขาสิว่าล่ะ
เอาไอดีเร็ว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 ไหวไหมลูกไหวไหม
ตายกูได้มากวนมึงดู
นางก็จะเบิ้ลเลยเด้อ
หางกูสมัครเปียงไปจะกินขนมไปก่อนนี่ขนมกูเสียกวนมึงกินแล้ววะกวยมึงอีก
เอาละครับ เพื่อเงินรางวัล100 บาทนะครับ
เอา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 มึงยัดกลับไปวันกูยกให้มึงเลย อย่างมันนะ
เอาอ้วนสู่เขาลูกซอสอันนี้ละเด้
ให้หมากินให้ขนม
เฮ้ย ให้หมากินได้ไหมขนมลูกไปว่า
กินได้ให้มันกินได้
เอาขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับผม
กูสูบกวนไม่ได้เลย
ไปพร้อมกันเลยเว้ย
หาดู
โอ๊ย
เอา
เสียเว้ย
พวกมันห้านี่ยิง กูใหญ่มันยิงเอา
เอาจะบอกว่าให้จังได้กันไหนเนาะ
กูใหญ่มันยิง นะครับ
เอาไอ้ดีสู้เขาลูก
เอาสู้เขาสู้เขา ลุงแพ้แล้ว
ยิกเลยลูกยิกเลยยิกเลย
หยิกเลยหยิกเลยหยิกให้แตกไปเลย
ยิกเลย
ปล่อยดิ
หยิกหยิกหยิก
อย่าปล่อยอย่าปล่อยอย่า
มันจะเป็นล่มก้อนนั่นหยิก
ไป
เอามา
เอ้ย
เอาละครับเป็นเกมมันๆนะครับสร้างความฮานะครับ ท่านใดที่รับชมคลิปนี้แล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้เขยอุบลและ น้องๆทีมงานด้วยนะครับ ท่านใดได้ดูคลิปนี้แล้วอย่าเจ็บอย่าจนนะครับสุดท้ายนี้
สอนพ่อเรียนดีแน่ อยากเรียนดี
กล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ
บ๊ายบาย
สอน สอนอย่าง
เดี๋ยวถอดให้อ้วนป่ะ
ขอน้ำขอน้ำไปป้าขอน้ำขอน้ำ เปล่าน้ำ
เอา
อย่าพาเสียดอกไว้ไปพูด
ให้อ้วนนะครับเป็นฝ่ายชนะนะครับ ครับ ผู้ชนะเลิศ
เว้ย
ผู้ชนะเลิศได้เงินรางวัล100 บาท <laughs> แล้วก็บักลาไอดีนะครับ40 บาทครับ
ขอบคุณครับ